ตอนที่ผมเป็นนายกเนี่ย ผมมีความตั้งใจ แล้วก็ห่วงใยพี่น้อง 100% แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีผิดพลาดได้บ้าง ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดที่ไม่ เป็นที่พอใจก็ขออภัยด้วย เพื่อเราจะได้หันกลับมา ช่วยกันแก้ปัญหาด้วยกันนะครับไม่อยากให้ความแคลงใจเล็กๆน้อยๆยังอยู่แต่พี่น้องมุสลิมเนี่ยถูกสอนมาว่า 1รักสันติสุข 2รู้จักให้อภัยเพราะนั้นในเมื่อเราผมบอกว่าผมขออภัยนะในสิ่งที่ผมอาจจะ ทำเป็นที่ไม่ถูกใจหรือผิดพลาดบ้างเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมเชื่อว่าภายในปีนี้ มันจะเห็นสัญลักษณ์ที่ดีขึ้นเยอะ และปีหน้าน่าจะจบ ผมไม่ได้มานราธิวาสก็ร่วม20 ปีแล้ว วันนี้ได้กลับมาอีกทีก็มีความ ดีใจ แล้วก็ ผมเป็นคนที่ เชื่อมั่นในศักยภาพทางเศรษฐกิจของนราธิวาสมาโดยตลอด ความที่เป็นเมืองชายแดนด้วยแล้วก็มีความ สมบูรณ์ทางด้านหลายอย่าง ทั้งเรื่องของลองกองเรื่องอะไรต่ออะไร ก็มีความรู้สึกว่าอยากเห็นนราธิวาสได้พัฒนามากกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพัฒนาต้องควบคู่ไปกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ซึ่งจริงๆทุกศาสนา ก็จะได้รับการสั่งสอนให้รู้จักคำว่าสันติสุข และการให้อภัยซึ่งกันและกัน ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า วันนี้ เมื่อมีทั้งมาที่วัด มีทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธ พี่น้องไทยมุสลิม มาอยู่ร่วมกัน มันเป็นภาพที่สวยงาม และอยากให้ความสวยงามนี้ กระจายไปทั่วทั้งประเทศไทย เพราะว่าจริงๆเรา การนับถือศาสนาเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ใครจะเลือกอะไรก็ได้ แต่การอยู่ร่วมกันนั้นเป็นกติกาสังคมที่ เราควรจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ผมเชื่อว่า พี่น้องส่วนใหญ่อยากเห็น คนไทยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแต่ก็จะมีส่วนน้อยที่อาจจะยังไม่เข้าใจ เราจะต้อง รัฐบาล แล้วก็ทางอาเซียน จะร่วมมือกันเต็มที่ในการที่จะส่งเสริมความเข้าใจ ของคนในอาเซียนในประเทศแต่ละประเทศ ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและเราจะช่วยกันพัฒนา อาเซียนให้เป็นหนึ่งเดียว มี700 ล้านคนจะมีศักยภาพในการต่อรองกับมหาอำนาจและประเทศใหญ่ๆได้ไม่งั้นถ้าแต่ละประเทศเล็กๆแล้วก็ไม่มีความสามัคคีกันมีปัญหาในประเทศการต่อรองทางเศรษฐกิจที่จะมีผลต่อความเป็นสุขของประชาชนทั่วไปก็จะแย่ลง นั้นวันนี้ ผมตั้งใจมาเพื่อรับรู้ปัญหา อย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้ นำปัญหาเหล่านี้ สู่การรับรู้ของรัฐบาล แล้วก็ ทางอาเซียนด้วย เพื่อจะช่วยกันแก้ปัญหาให้ประเทศไทยเรา ผมได้รับความ สนับสนุนจากท่านอันวา ประธานอาเซียนปัจจุบันหรือนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นอย่างดี ในการที่จะส่งเสริมให้ คนไทยทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แล้วก็ทางมาเลเซียจะ ให้การสนับสนุน อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่เราจะนำให้3จังหวัดชายใต้ของเราเนี่ย ได้กลับมามีสันติ และก็มีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับนราธิวาสที่ผมมีความเชื่อมั่นในเรื่องศักยภาพทางเศรษฐกิจก็จะได้รับการพัฒนา อย่างรวดเร็ว ก็ขอให้พี่น้องอดทนกันนิดนึง วันนี้ที่ จำนวนไทยพุทธ หายลงไปเยอะ ก็ ส่วนหนึ่งฮะ ก็มาจากความไม่สงบอีกส่วนหนึ่ง ผมคิดว่า ระยะหลังเนี่ยอัตราการเกิด มีน้อยกว่าอัตราการตาย นั้นก็เลยทำให้ คนจำนวนประชากรของประเทศเริ่มลดลง โรงเรียนต่างๆก็ ปิดโรงเรียนไปเพราะว่ามีเด็กเกิดใหม่น้อยลง แต่ว่าพี่น้องชาวมุสลิมก็ดีชาวแคทอลิกก็ดีเนี่ยเขาจะมีระบบ มีความเชื่อเรื่องของการคุมกำเนิด เพราะฉะนั้นเขาจะไม่คุมกำเนิด ก็จะมีลูกหลานตามปกติ ส่วนของคนพุทธเนี่ย เราไม่ได้มีข้อห้ามตรงนี้หลายคนก็จะเอาระบบเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักก็อาจจะมีลูกน้อยลงไป นั้นวันนี้ก็ประเทศไทยอยาก ให้มีคนเกิดใหม่กับคนตายใกล้เคียงกัน ดังนั้นก็อยากจะได้เห็น ผลิต เด็กรุ่นใหม่เกิดเด็กเกิดขึ้นมาใหม่ๆเยอะๆนะครับก็ หวังว่าเราคงจะช่วยกันทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมาให้ได้เอายาเสพติดให้หมดไปให้ได้ แล้วเราก็จะทำให้พวกเราได้กลับมาในภาวะปกติโดยเร็วนะครับผมเมื่อกี้นี่ผมได้บอกกับเจ้าหน้าที่ ท่านผู้ใหญ่กับท่าน เจ้าคุณ พระหัวหน้าเจ้าคณะภาค 8ว่า ผมเหมือน ตอนเป็นนายกเนี่ย ตั้งใจจะทำงานให้มันเสร็จแต่มันยังไม่เสร็จ แล้วหลังจากนั้นก็ บิดไปบิดมา วันนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเอาความคิดเดิมๆที่มันน่าจะ ทำให้การแก้ปัญหาภาคใต้ได้กลับมาสู่คนใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยบอกให้พี่น้องทราบว่า ผมตั้งใจ และผมมาครั้งนี้เชื่อว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างมากนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับในความอดทนที่นั่งรอและขอบคุณที่มาต้อนรับนะครับขอบคุณครับผมได้รับความร่วมมือ เป็นอย่างดีจากผู้นำประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลาย ซึ่งได้มีการพูดคุยกันอยู่อย่างต่อเนื่องทุกคนอยากเห็นประเทศไทย แล้วก็อยากเห็นอาเซียนเนี่ยเป็นที่ มีความสุขความสงบสุขแล้วก็จะได้มีการลงทุนมาท่องเที่ยวอะไรกันมากขึ้นดังนั้นทุกคนร่วมมือหมดครับก็การความร่วมมือเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเป็นความร่วมมือที่ไม่เคยได้รับมาก่อนเหมือนครั้งนี้นั้นเชื่อมั่นว่า เราน่าจะแก้ปัญหาทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าความร่วมมือ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สิ่งที่ท่านจะนำเรื่องราวของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปหารือกับกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยมีเรื่องไหนอะไรไงบ้างให้เป็นประโยชน์กับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของ การที่บุคคลสองสัญชาติซึ่งไม่ผิดอะไรข้ามไปข้ามมาแต่ข้ามไปข้ามมาด้วยทำมาหากินเรื่องการ ไปเยี่ยมเยียนกันไม่เป็นไรแต่ว่าข้ามไปข้ามมาในเชิงของเรื่องของการก่อการร้ายในประเทศไทยแล้วไปอยู่อีกไปหลบอีกประเทศหนึ่งอันนี้เราจะได้รับความร่วมมืออย่างดี
และเรื่องของการ นิรโทษกรรมอะคะ
อันนี้ก็
จะมีการส่งผู้ย้ายข้ามแดนหรือว่ายังไง
คือเราต้องคุยกันก่อนครับว่าเมื่อคุยกันจบแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะปรับได้หมดนะครับ ว่าเราจะ ทำยังไงถึงจะให้คนที่ ความผิดไปแล้วสำนึกผิดได้กลับมา อยู่ประเทศไทยอย่างเดิม แต่ว่าอันนี้ก็ต้องพูดคุยกัน อีกหลายขั้นตอนอยู่ครับ
เห็นที่ว่ากำลังจะทบที่รัฐบาลบอกทบทวนนี่จะใช้ 66/23 อะค่ะท่าน
มันเป็นแนวที่เคยใช้สมัยก่อน ที่พลเอกชวลิต ทำก็ได้ผลดีแต่ว่าวันนี้อาจจะต้องมีการ พูดคุยกันในหลายฝ่ายแล้วก็ปรับให้มันเป็นไปได้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
คุณทักษิณคะไม่ได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มานาน
ต้อง
มีเป้าหมายในใจไหมคะว่าเรามาที่นี่ทั้งทีแล้วเราต้องการที่จะทำอะไรบ้างคะ
คือ20 กว่าปี ก็อยากจะกลับมาเห็นว่าความรู้สึกของคนที่นี่เป็นยังไง ทัศนคติที่จะเห็นความ ปรองดองสันติสุขเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรก็วันนี้เท่าที่ดูแล้วมัน บวกขึ้นเยอะ นะครับบวกขึ้นเยอะและยิ่งผม ไปประสานงานกับต่างประเทศด้วยเนี่ยผมมั่นใจว่า มันเป็นสิ่งที่หาข้อยุติได้นะครับ
มาแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจครับ ว่ามันเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
คือท่านเป็นความหวังสุดท้ายของคนในสามจังหวัดอะทีนี้ต้องรออีกนานแค่ไหนคะท่าน
ไม่ต้องรอครับผมว่า ผมเชื่อว่าภายในปีนี้ มันจะเห็นสัญลักษณ์ที่ดีขึ้นเยอะ และปีหน้าน่าจะจบ นะครับ
ที่ท่านบอกมาใน3บทบาทด้วยกันในครั้งนี้ค่ะท่านจะใช้บทบาทต่างๆยังไงคะ
ครับ ก็ หนึ่งเนี่ย ใจผมเนี่ย ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทำงานยังไม่จบ ก็อยากจะเห็นจบในที่นี้คือสันติสุขของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับก็อยากจะเห็นตรงนี้ให้จบ ก็ เอาประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยก่อนที่เคยทำไป ก็มาแชร์กันว่าเราควรจะต้องปรับยังไงเพราะว่าวันนี้ทัศนคติของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เปลี่ยนไปเยอะ เบาลงเยอะเข้าใจขึ้นเยอะนะครับแล้วก็แม้กระทั่งคุยกับทางกลุ่มผู้บริหารโรงเรียนปอเนาะโรงเรียนตาดีกาต่างๆก็รู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนกว่าเมื่อก่อน เนี่ยผมเดินเข้าไปแต่ผมเป็นนายกเนี่ย เด็กยังมองหน้าเข้มใส่เลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหมือนเดี๋ยวนี้เท่าที่เข้ามาก็เปลี่ยนไปเยอะครับก็เลยคิดว่าน่า
จะต้องมีการถอน
จะเป็นกู๊ดไซน์คือเป็นสัญญาณที่ดี
จะต้องมีการถอนกำลังทหารออกไหม
ก็อันนี้เราอย่าเพิ่งพูดไปไกลแต่วันนี้หลังจากที่ พูดคุยกันแล้วอะไร จำเป็นก็อยู่ต่อไปไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่เพราะเนื่องจากว่าเป็นทั้ง หนึ่งเกิดความเข้าใจอันดีต่อกันสองเกิดการประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ
ท่านทักษิณคะต่อไปจากนี้เราจะเห็นความชัดเจนในเรื่องของกระบวนการพูดคุยโดยเฉพาะการตั้งคณะพูดคุยหรือว่าการเดินหน้าต่อในการคุยกับ
ผมคิดว่าคง ไม่ภายในปีนี้ทุกอย่างคงจะเห็นได้ชัดขึ้นเพราะว่าอย่าง ท่านอดีต รองประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย ก็อาสาเข้ามาช่วยนะท่านยูซุฟคาราก็มาพบผมก็มีคน ที่อาสาอยากจะเข้ามา ช่วยเนี่ยมาจากหลายหลายที่นะครับ
ตัวท่านเองจะอาสาช่วยในการพูดคุยในเรื่องนี้ด้วยตัวเองไหมคะ
ครับก็ นะครับ
ท่านจะอาสาช่วยในการพูดคุยเรื่องนี้ด้วยตัวเองไหมคะ
แน่นอน แน่นอนครับแน่นอน ผมจะพยายามอยู่ อะไรห่างๆให้คำแนะนำแต่ว่าแน่นอนเจ้าหน้าที่ผู้ที่ทำงานหน้าที่เนี่ยเขาต้องทำของเขาโดยตรงอยู่แล้ว
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าคุณทักษิณเองจะเข้าไปอยู่ในคณะการพูดคุย
โอ้ไม่ละครับไม่ละครับผมแก่ไปแล้ว
ต่อไปได้
ท่านครับท่านบอกเหตุการณ์มันอาจจะดีขึ้นแต่เมื่อเช้าหรือว่าเมื่อคืนนี้ก็ยังเกิดเหตุรุนแรงในพื้นที่
อ๋อมันเป็นเรื่องสัญลักษณ์ของการจะมีคนบางคนไม่อยากให้ อาจจะทำให้ผมตกใจอะไรนี่ซึ่งผมบังเอิญเป็นคนตกใจยาก
ท่านไม่ได้ส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจท่าน
โอ้ผมใจแข็ง ถูกลอบฆ่ามา4 หนยังเฉยๆเลย
หรือว่าสถานการณ์เมื่อคืนเป็นการต้อนรับท่านไหม
โอ้ไม่เป็นไรฮะใครจะต้อนรับวิธีไหนผมรับได้หมด นะครับผมไม่
ท่านคะอาจจะค่ะท่านคะอาจจะมีความรู้สึกคาใจของพี่น้องในพื้นที่อย่างเช่นกรณีตากใบ
ผมเมื่อกี้นี้ผมก็พูดกับพี่น้องผู้นำศาสนามุสลิมที่นี่ว่า ตอนที่ผมเป็นนายกเนี่ย ผมมีความตั้งใจ แล้วก็ห่วงใยพี่น้อง 100% แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีผิดพลาดได้บ้าง ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดที่ไม่ เป็นที่พอใจก็ขออภัยด้วย เพื่อเราจะได้หันกลับมาช่วยกันแก้ปัญหาด้วยกันนะครับไม่อยากให้ความแคลงใจเล็กๆน้อยๆยังอยู่แต่พี่น้องมุสลิมเนี่ยถูกสอนมาว่า 1. รักสันติสุข 2. รู้จักให้อภัยเพราะนั้นในเมื่อเราผมบอกว่าผมขออภัยนะในสิ่งที่ผมอาจจะ ทำเป็นที่ไม่ถูกใจหรือผิดพลาดบ้างเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะ